วันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 145 อวสานมนุษยชาติ ในต้นฉบับของวันพันแมนตอนนี้ดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้าง ในเนื้อหาตอนนี้มีอะไรบ้างเพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ตุ้ม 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 ในช่วงเวลานี้การโจมตีของกองทัพหุ่นยนต์โจมตีไปทั่วโลก เมืองต่างๆได้รับความเสียหาย และดูเหมือนว่าเหล่าฮีโร่ที่รับศึกก็มีจำนวนน้อยเกินไป เกินที่จะรับมือปกป้องประชาชนได้ ศูนย์บัญชาการสมาคมฮีโร่ตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะไม่สามารถติดต่อกับศูนย์บัญชาการเมืองอื่นได้ และก็รวมไปถึงเหล่าฮีโร่ถูกตัดขาดทั้งหมดณศูนย์บัญชาการสมาคมนีโอฮีโร่ผู้นำสูงสุดอย่างบูเมื่อทราบข่าวการโจมตีครั้งนี้ก็ออกไปจัดการ มีการอนุญาตให้ใช้อาวุธหนักในการโจมตีเหล่าหุ่นยนต์นั้นเพราะดูเหมือนว่าเหล่าหุ่นยนต์ก็ใช้อาวุธหนักในการโจมตีเมืองเช่นเดียวกัน สมาคมนีโอฮีโร่เลยตัดสินใจใช้อาวุธหนักเข้าไปจัดการให้จบอย่างรวดเร็ว ถ้าหากยืดเยื้อเนี่ยเมืองอาจจะพังประชาชนอาจจะเดือดร้อนมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ ส่วนทางด้านแม็กคอยที่เคยอยู่สมาคมฮีโร่ตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่สมาคมนีโอฮีโร่แล้วแม็กคอยที่ตอนนี้ดูสถานการณ์หน้าจอ เห็นการโจมตีของเหล่ากองทัพหุ่นยนต์ก็ถึงกับตกใจว่านี่คือสงครามอย่างแน่นอน และก็ยังได้ถามพนักงานของนีโอฮีโร่ว่าสมาคมฮีโร่เป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ พนักงานได้ตอบมาว่าสมาคมฮีโร่ตอนนี้ถึงกับแย่แล้ว มีเพียงฮีโร่คลาส S เท่านั้นที่สามารถต่อกรกับพวกหุ่นยนต์ได้คลาสที่ต่ำกว่าไม่สามารถต่อกรได้เลย สมาคมฮีโร่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ส่วนทางด้านแม่คอยก็ถามไปอีกว่าสามารถส่งยุทโธปกรณ์โน้มน้าวใจเหล่าฮีโร่เหล่านั้นได้หรือไม่เช่นเดียวกับมูเมงไรเดอร์ที่ตอนนี้กลายเป็นนีโอบูเมงไรเดอร์ไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าพนักงานจะตอบกลับมาว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจครับ เป็นการยากมากที่จะโน้มน้าวใจบางคนให้มาอยู่กับพวกเรา มันก็เลยทำให้นีโอฮีโร่ตอนนี้เนี่ยมีทรัพยากรไม่มากพอเช่นเดียวกันแม่คอยเลยหันกลับมาถามฮีโร่ที่มีความสามารถมากอย่างซูเปอร์อาลอยดาร์กชายว่าจะส่งเขาออกไปข้างนอกได้หรือไม่ แล้วกระบองเหล็กล่ะส่งเขาไปได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าพนักงานก็จะตอบกลับคืนมาครับซูเปอร์อาลอยดาร์กชายเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าจะส่งไปได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านกระบองเหล็กเนี่ยก็ไม่ไว้ใจนีโอฮีโร่ไปแล้วครับสถานการณ์ณตอนนี้ระหว่างกระบองเหล็กกับนีโอฮีโร่ไม่ดีนักแม็กคอยเลยถามกลับไปอีกว่าจักรพรรดิเด็กล่ะพนักงานก็ตอบไปว่าจักรพรรดิเด็กนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ครับ ออกแนวเป็นเด็กดื้อขี้เอาแต่ใจ และหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้เห็นรายงานการโจมตีของเหล่าหุ่นยนต์นี้ที่ส่งกลับคืนมาครับเหล่าหุ่นยนต์ปรากฏตัวจากโดรนขนาดใหญ่จำนวน 1,500 ตัว และไปโจมตีศูนย์บัญชาการนักรบกึ่งฮีโร่ครับตรงนี้ก็เป็นทหารรับจ้างนะศูนย์บัญชาการของพวกเขาก็ถูกโจมตีพังพินาศสันตโลไปเลย หลังจากจัดการตึกนั้นพังพินาศสันตโลไปแล้วเหล่าเครื่องจักรหุ่นยนต์สังหารนี้ก็ย้ายเมืองทันที แต่มีเหล่าฮีโร่ของสมาคมฮีโร่ไปจัดการ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะถูกเล่นงานซะมากกว่าสมาคมนีโอฮีโร่เข้าไปจัดการทีหลังตอนนี้กำลังต่อสู้กันอยู่หน้าเมืองเอ็มมีการส่งหุ่นยนต์ไปถึง 3,300 ตัวเพื่อไปจัดการฮีโร่เพียงคนเดียวนั่นคือคิงฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อหุ่นยนต์ 3,300 ตัวเดี๋ยวไปถึงก็จัดการโจมตีไปที่อพาร์ตเมนต์ของคิงทันทีตุ้มตุ้มตุ้มแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นโชคดีของพวกหุ่นยนต์เหล่านี้เพราะคิงไม่อยู่หุ่นยนต์เหล่านี้ก็เลยรอดตายจากฝีมือของคิงและก็ดูเหมือนว่าจะได้รับรายงานมาจากเมืองอื่นๆเช่นเดียวกันครับมีเหล่าหุ่นยนต์จำนวนมากมายเนี่ยไปถล่มเมืองต่างๆเหล่าตำรวจเหล่าทหารก็เข้าไปช่วยเหลือจัดการนะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้เหล่านีโอฮีโร่ก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเหล่าเครื่องจักรกลสังหารนี้มันจะมีมากกว่านะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์แล้วครับส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กก็ไม่ได้ออกไปต่อสู้ตอนนี้กำลังใช้คอมพิวเตอร์กำลังควบคุมหรือแฮกข้อมูลหุ่นยนต์เหล่านี้อยู่ครับดูเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กเริ่มจะแฮกข้อมูลเข้าไปควบคุมหุ่นยนต์เหล่านั้นได้ครับหรือเข้าไปดูประวัติในการสร้างและดูประวัติของผู้ควบคุมมันต้นกำเนิดในการสร้างนั่นเองครับเมื่อจักรพรรดิเด็กเจาะข้อมูลเข้าไปถึงระดับหนึ่งก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะได้รู้ว่าคนที่สร้างหุ่นยนต์นั้นนั่นก็คือแต่ก่อนที่จักรพรรดิเด็กจะรู้ข้อมูลไปมากกว่านี้ก็มีชายคนหนึ่งเดินมาถามจักรพรรดิเด็กว่าไม่เข้าร่วมการต่อสู้เหรอสมาชิกของกลุ่มจักรพรรดิเด็กจำนวน200คนกำลังรออยู่และจักรพรรดิเด็กก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่งครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าฉันกำลังเตรียมตัวให้พร้อมและจักรพรรดิเด็กก็สะพายกระเป๋าเป้ของตัวเองและพร้อมที่จะไปลุยครับแต่ในระหว่างเตรียมตัวดูเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กจะคิดอะไรอยู่ในใจหรือรู้อะไรบางอย่างแล้วภาพได้ตัดมาที่สนามรบอีกครั้งหนึ่งการต่อสู้อย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างระหว่างนีโอฮีโร่กับกองทัพหุ่นยนต์เป็นไปอย่างดุเดือดทีมที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดอีกทีมหนึ่งนั่นคือทีมของซุยริวครับตอนนี้เนี่ยสามารถจัดการหุ่นยนต์ไปแล้วหลายตัวดูเหมือนว่าทีมของซุยริวจะเข้าใจการทำงานเป็นทีมนะครับเพราะว่าซุยริวนั้นคอยดูคอยสั่งการเพื่อนๆในการจัดการเหล่าหุ่นยนต์เหล่านี้ครับคอยบอกว่าระวังลำแสงของมันและก็ซุยริวเนี่ยอยู่ทางด้านหลังคอยปกป้องประชาชนอีกทีหนึ่งครับสมาชิกของนีโอฮีโร่ทีมของซุยริวก็ถามซุยริวครับว่าจะติดต่อสมาคมฮีโร่หรือไม่ส่วนทางด้านซุยริวก็ตอบกลับไปว่าฉันจะไม่รับการสนับสนุนจากสมาคมฮีโร่เพราะดูเหมือนว่ามันจะอันตรายมากแล้วก็บอกกับทีมตัวเองครับว่าอย่าออกคำสั่งกับตัวเองเพราะเขาคือหัวหน้าและเขาก็บอกว่าการที่ให้ฮีโร่เข้ามาในเขตนี้มันอันตรายมากครับซุยริวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไว้ใจฮีโร่ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าคลาส S มันอันตรายเกินกว่าที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ในครั้งนี้เพราะพวกฮีโร่เหล่านั้นไม่มีชุด battle suit นั่นเองครับซุยริวพูดยังไม่ทันขาดคำเลยสถานการณ์ณตอนนี้มันอันตรายจริงๆหลังจากนั้นมีมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งเอามากๆสามารถโจมตีเหล่านีโอฮีโร่ทีมของซุยริวได้และพุ่งตรงมาหาซุยริวทันทีดูเหมือนว่าซุยริวจะไม่ทันตั้งตัวครับด้วยความแข็งแกร่งและความรวดเร็วของมันตูมแต่ซุยเลียวก็จัดการมันกระแทกหมัดไปที่ทางด้านหลังโดยไม่มองด้วยซ้ำไปครับและเพียงหมัดเดียวของซุยเลียวก็สามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ได้หมัดอสรพิษมันเป็นหมัดวิชาศิลปะการต่อสู้ของซุยเลียวเองดูเหมือนว่าซุยเลียวจะเข้าใจอะไรบางอย่างนะไม่ได้พึ่งพาชุด battle suit อย่างเดียวแต่ก็ต้องพึ่งพาตัวเองความสามารถของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันครับและซุยเลียวก็บอกกับทุกคนว่าพวกเรานีโอฮีโร่จะใช้ชุด battle suit และรวมไปถึงความสามารถของพวกเราเนี่ยจัดการหรือเคลียร์พื้นที่ โดยที่ไม่ต้องสนใจสมาคมฮีโร่เลยเราจะทำความสะอาดทั้งหมดเองความมั่นใจในตัวเองสูงแบบนี้สมเป็นซุยริวจริงๆครับและภาพก็ได้ตัดมาที่สมาคมฮีโร่ตอนนี้ภาพได้ตัดไปที่น้องซุยโกะครับที่กำลังนอนอยู่ดูเหมือนว่าจะมีเสียงดังข้างนอกสมาคมฮีโร่จนทำให้เธอตื่นมีเสียงวุ่นวายครับจนทำให้เหล่าฮีโร่นั้นมารวมตัวกันมีฮีโร่คลาส A 8 คนฮีโร่คลาส B 13 คนและคลาส C 3 คนครับดูเหมือนว่าจำนวนฮีโร่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะในสมาคมฮีโร่ซุยโกะเนี่ยออกมาแล้วก็ถามทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านนอกมันเป็นเสียงที่ดังอึกทึกคึกโครมเหลือเกินและภาพก็ได้ตัดมาทางด้านนอกอีกครั้งหนึ่งกองทัพหุ่นยนต์จักรกลสังหารตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวมาพวกมันมาถึงหน้าสมาคมฮีโร่แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะเข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่าสมาคมฮีโร่นั้นมีระบบการป้องกันสมาคมอยู่นั่นก็คือหุ่นยนต์เมทัลไนท์ที่มีเลเวลระดับสูงในการป้องกันสมาคมอยู่นั่นเองครับหุ่นยนต์เหล่านี้เพื่อนๆอาจจะคุ้นกันดีแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยโดนคนบางคนนั้นตบตุยไปพังพินาศสันตโลไปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็สร้างกลับคืนมาใหม่นะแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามีจำนวนมากพอหรือไม่เพราะหุ่นยนต์ที่เข้ามาโจมตีสมาคมฮีโร่ณตอนนี้นับจำนวนได้4ล้านตัวครับหรืออาจจะมากกว่านั้นในอนาคตเหล่าฮีโร่ที่เห็นการต่อสู้ด้านนอกอยู่เนี่ยก็พูดคุยกันถ้าหากว่าพวกมันเข้ามาได้กลุ่มต่อไปที่จะต้องต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์นี้ก็คือเหล่าฮีโร่นี่แหละครับดูเหมือนว่าเหล่าฮีโร่ก็จะไม่พร้อมในการต่อสู้ครั้งนี้นะเพราะเห็นความสามารถของหุ่นยนต์แล้วมันเก่งเหลือเกินไม่นานหลังจากนั้นฟอร์เต้ก็ได้ถอนหายใจแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันต้องการอาหารครับฟอร์เต้เนี่ยไม่ได้ต้องการอาหารเพื่อตัวเองนะต้องการอาหารเพื่อจะไปดูแลโพจิและอสุจิดำนั่นเองเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานความเป็นความตายขนาดนี้ฟอร์เต้ยังมีกระจิตกระใจไปเลี้ยงหมาซึ่งรับปากกับไซตามะเอาไว้ว่าจะดูแลให้ถึงที่สุดนะในระหว่างที่กินอาหารไปครับอสุจิดำก็คิดว่าเขาเนี่ยจะต้องไม่ตุยภายในครั้งนี้จะต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้คือสถานการณ์มันค่อนข้างย่ำแย่ครับแต่ผมก็แอบคิดนะการที่ฟอร์เต้มาเลี้ยงอาหารทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อถึงเวลาคับขันจริงๆบางทีอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ฟอร์เต้ในอนาคตก็ได้นะเลี้ยงให้ดีอาจจะมีอะไรที่พิเศษโผล่ออกมาก็ได้นะครับ <laughs> ภัยพิบัติระดับมังกรนะไอ้สองตัวนี้ในระหว่างที่สิ้นหวังเนี่ยฟอร์เต้ก็นึกถึงไซตามะครับแล้วก็บูคนที่แข็งแกร่งที่สุดของสมาคมฮีโร่และคนที่แข็งแกร่งที่สุดของนีโอฮีโร่ถ้าหากร่วมมือกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นความหวังครับแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าฟอร์เต้จะคิดอะไรต่างๆนานาพร่ำเพ้อคล้ายๆกับตัวเองจะไม่รอดแล้วก็อยากจะฝากข้อความอะไรบางอย่างถึงไซตามะหรือบูครับและภาพก็ได้ตัดมาที่บูที่กำลังจัดการกับพวกจักรกลสังหารได้อย่างง่ายดายแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยครับในการต่อสู้ครั้งนี้จำนวนของหุ่นยนต์นี้มีมากเหลือเกินมีการพูดคุยกันระหว่างบูกับศูนย์บัญชาการอยู่ตลอดครับบูก็บอกว่าเป็นไปตามที่ฟัสซี่คาดการเอาไว้เลยพวกเราสามารถจัดการกับพวกศัตรูได้อย่างง่ายดายแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาอื่นเข้ามาแทนคือจำนวนของศัตรูนั้นมันมีมากเกินไปครับและมันก็ทำความเสียหายให้กับบริเวณพื้นที่ของสนามรบจำนวนมากพังพินาศสันตโลจนไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้แล้วรวมไปถึงการช่วยเหลือประชาชนหรือมวลมนุษยชาติครับบูเนี่ยเห็นซากปรักหักพังเนี่ยแล้วก็เห็นผู้คนที่กำลังบาดเจ็บล้มตายบูก็ถึงกับพูดออกมาว่าแนวคิดของการมีฮีโร่ที่สามารถช่วยโลกนี้ได้มันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ไม่สามารถฟื้นคืนประชาชนหรือเมืองต่างๆกลับคืนมาได้แล้วสำหรับตัวบูนะตอนนี้ทำได้แค่เพียงต่อสู้สู้และก็ต่อสู้และหลังจากนั้นสัญญาณของบูก็ถูกตัดขาดไปสีหน้าของบลูเนี่ยโกรธจัดเลยนะณเวลานี้บูคิดในใจว่าถึงเวลาคับขันขนาดนี้คุณพ่อก็ยังไม่ออกมาอีกมันกลับกลายมีฉันเพียงลำพังเท่านั้นที่จะยืนหยัดและต่อสู้และไม่ยอมแพ้สีหน้าของบูโกรธจัดๆเลยภาพได้ตัดมาที่จีนอสที่กำลังบินมาศูนย์บัญชาการของดรโบฟอยตอนนี้เจนอสมาถึงที่นี่แล้วครับและนี่เป็น1ใน 4ของศูนย์บัญชาการทั้งหมดของดรโบฟอยนะเจนอสก็ยังไม่มั่นใจว่าดรอยู่ที่นี่หรือไม่เจนอสคิดในใจว่านี่คือศูนย์บัญชาการแห่งแรกของดรโบฟอยตามฐานข้อมูลของอัศวินขับเคลื่อนที่ให้เอาไว้อัศวินขับเคลื่อนเนี่ยบอกไว้ว่าศัตรูของเจนอสนั้นคือเมทัลไนท์ให้เจนอสนั้นมาจัดการนั่นเองครับหลังจากนั้นเจนอสก็เดินเข้าไปยังศูนย์บัญชาการของดรโบฟอยและก็มีเสียงดังขึ้นจากศูนย์บัญชาการเปิดระบบป้องกันมีศัตรูเข้ามาพร้อมโจมตี จบตอนหมัดที่ 145 ฉบับอาจารย์วันแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับฉบับของอาจารย์วันเนี่ยกำลังดุเดือดมากเลยนะถึงตอนล่าสุดแล้วตอนนี้เจนอสกำลังจะเข้าไปเคลียร์กับดรโบฟอยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้รอติดตามชมตอนต่อไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมพูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ